สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมได้นำเอาข้อสรุปนะครับเกี่ยวกับคุณสมบัติผู้ที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่งสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาพูดคุยกันนะครับคุณผู้ชม ซึ่ง วันนี้นะครับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้เปิดรับสมัครเพื่อสรรหาตำแหน่งสายงานผู้บริหาร ทั้งในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบลและเมืองพัทยานะครับ ทีนี้นะครับคุณผู้ชมก็มีหลายตำแหน่งนะครับ แล้วก็คุณสมบัติของเราเนี่ยสามารถที่จะสอบเป็นสายงานผู้บริหารได้หรือยังนะครับ ทั้งประเภททั่วไป ประเภทวิชาการอำนวยการท้องถิ่น บริหารท้องถิ่น ใครมีคุณสมบัติจะสอบใน ตำแหน่งใดได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาสรุปมาให้เราดูนะครับ เรามาดูนะครับตามรูปภาพนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็คือของเราเนี่ยปัจจุบันเป็นระบบแท่งนะครับ ในแท่งประเภท ทั่วไปก่อนนะครับ ประเภททั่วไปเนี่ยเขาจะเริ่มตั้งแต่ระดับปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็ไปชำนาญงานไประดับอาวุโส นี่คือในส่วนของประเภททั่วไปนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะไปสอบ ไปสรรหาในตำแหน่งสายงานผู้บริหารเนี่ย เราจะเริ่มที่ระดับชำนาญงานนะครับ ถ้าเป็นประเภททั่วไปเนี่ยในระดับชำนาญงานเนี่ย ครบ 10 ปีนะครับ เป็นชำนาญงานครบ 10 ปี ท่านสามารถไปสอบ หัวหน้าฝ่ายระดับต้นได้นะครับนะชำนาญงานนะครับ แต่ถ้าเราเป็นระดับอาวุโสเนี่ย อาวุโส 4 ปีสามารถไปสอบเป็นหัวหน้าฝ่ายระดับต้นได้นะครับ ตรงนี้ในส่วนของประเภททั่วไป ต่อมาเรามาดูในแท่งของประเภทวิชาการ ประเภทวิชาการเนี่ย ในระดับปฏิบัติการแล้วก็ไปชำนาญการ ต่อไปก็จะเป็นชำนาญการพิเศษและระดับเชี่ยวชาญนะครับ ทีนี้ในระดับที่สามารถไปสอบบริหารได้ก็คือในระดับชำนาญการ ถ้าเราเป็นประเภทวิชาการระดับชำนาญการเนี่ยครบ 4 ปี เราสามารถไปสอบหัวหน้าฝ่ายระดับต้นได้นะครับ แต่ถ้าไปชำนาญการพิเศษเนี่ย6 ปีเราไปสอบผอ.กลางได้เลยนะครับ ไปสอบผอ.กลางได้เลยสำหรับผู้ชำนาญการพิเศษครบ 6 ปี แต่ถ้าเป็นเชี่ยวชาญนะครับ เชี่ยวชาญเนี่ยครบ 8 ปี สามารถไปสอบผู้อำนวยการสำนักระดับสูงได้เลย ในส่วนของประเภทวิชาการนะครับ ต่อมาประเภทอำนวยการท้องถิ่นนะอำนวยการท้องถิ่นเนี่ย ถ้าเราเป็นฝ่ายต้น ครบ 2 ปีเราสามารถไปสอบเป็นผู้อำนวยการกองระดับต้นได้เลยครองฝ่าย2ปีไปสอบผู้อำนวยการกองระดับต้นได้เลยนะครับแล้วก็อีก2ปีก็สามารถไปสอบระดับกลางผอ.ระดับกลางได้อีก4ปีไปสอบผอ.ระดับสูงได้นะครับทีนี้ในระหว่างทางถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสายงานไปจากอำนวยการไปเป็นบริหารท้องถิ่นเนี่ย ก็คือในส่วนของอำนวยการท้องถิ่นนะครับถ้าเป็นผู้อำนวยการกองระดับต้นครบ2ปีท่านสามารถไปสอบเป็น รองปลัด องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นระดับต้นได้นะครับ แต่ถ้า เป็นผอ.กลางระดับกลางนะครับครบ2ปีสามารถไปสอบ รองปลัดระดับกลางได้นะครับ และถ้าเป็นผอ.สำนักระดับสูงครบ2ปี ตรงนี้เราสามารถไปสอบ ในส่วนของ รองปลัดระดับสูงได้นะครับ ต่อมาเรามาดูในแท่งของบริหารท้องถิ่นนะครับ ตำแหน่งบริหารท้องถิ่นเนี่ยก็จะเริ่มจากรองปลัดระดับต้น แล้วก็ปลัดต้นรองปลัดระดับกลางปลัดระดับกลางรองปลัดระดับสูงแล้วก็ปลัดระดับสูง ทีนี้การ เลื่อนนะครับหรือการสรรหาในแต่ละประเภทคุณสมบัติเนี่ย ถ้าเป็นรองต้นนะครับรองต้นเนี่ยครบ2ปีสามารถสอบเป็นปลัดต้นได้นะครับปลัดต้นครบ2ปีสอบเป็นรองปลัดกลาง รองปลัดกลางครบ2ปีสอบเป็นปลัดกลาง ปลัดกลางครบ2ปีสอบรองระดับสูงรองปลัดระดับสูงครบ2ปีสอบปลัดสูงได้ ทีนี้ในระหว่างทางเนี่ยนะครับถ้าสมมุติเราไม่สอบ ตามแต่ละ2ปีเมื่อครบ2ปีเนี่ย รองปลัดต้นเนี่ยถ้านั่งครบ4ปี ก็สามารถสอบรองปลัดระดับกลางได้นะถ้าครบ4ปีนะครับ และ ปลัดระดับต้นเนี่ยนั่งครบ4ปีสามารถสอบปลัดกลางได้ ไม่ต้องสอบรองกลางนะครับสอบปลัดกลางได้เลยนะครับ และรองปลัดระดับกลางเนี่ย ครบ4ปีสามารถสอบรองปลัดระดับสูงได้เลยนะครับ ส่วนปลัดระดับกลางเนี่ยนั่งครบ4ปีสอบปลัดระดับสูงได้นะตรงนี้ก็ ใน แต่ละตำแหน่งนะครับท่านก็ดูตามความเหมาะสมหรือความประสงค์ของเรานะครับว่าเรา นั่งครบ2ปีอย่างเช่นรองปลัดระดับต้นเนี่ยครบ2ปีสอบเป็นปลัดต้น หรือจะรอครบ4ปีไปสอบเป็นรองปลัดระดับกลางนะครับนะนี่ก็เป็นสรุปคุณสมบัติของผู้เข้ารับการสรรหาตำแหน่งสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ